สวัสดีครับ Box 16 Music ครับ พาเข้าดูงานอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เป็นงาน fret นะครับ เข้ามาทำการเปลี่ยน fret นะครับ ตัวนี้ fret ที่เราจะไล่จะประมาณ 8 ชิ้น 9 ชิ้นนะครับ ประมาณนี้ องศาบอร์ดเป็น 12 นะครับองศาบอร์ด 12 3 ตัวที่แล้วเป็นองศา 16 ก็มี 20 ก็มีนะครับ แต่ตัวนี้น่าจะเป็นล็อตแรกๆของเขา ตอนนี้กำลังเช็คร่อง fret นะครับ fret ตัวนี้คาดการว่านะครับ คาดการว่าเคยมีการเปลี่ยน fret มา 1 ครั้งนะครับ ช่างจะดูรู้นะครับ มันจะมีร่องรอย มีในใต้ท้องร่องนะครับ ในร่องสล็อตเนี่ยมันจะมีร่องรอยอยู่นะครับ พอเดาออกนะครับว่าถูกเปลี่ยน fret มา แต่มันจะมี fret ท้ายๆคอนะครับ ท้ายๆคอนะครับ เดี๋ยวจะทำการแก้ไขให้ด้วยนะครับ ไม่รู้เพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่านะครับ ไอ้ที่ผมจับๆอยู่เนี่ยนะครับ พวกนี้เดี๋ยวต้องเคลียร์ให้ใหม่ มีสนิมที่ fret ด้วยนะครับ สนิมนี่มันโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับ เพราะว่าตัวถึงจะไม่ใช่ไม้บอร์ดที่เป็นไม้แท้ก็ช่างนะครับ มันจะมีความชื้น มีพวกน้ำมัน มีอะไรอย่างนี้อยู่นะครับ ตัวนี้เขาถูกเปลี่ยน fret มา เดี๋ยวพิจารณาให้อีกทีนะครับ ว่าจะไล่เข้าไปถึงข้างในไหม มันจะมีร่องรอย มีหลงเหลืออยู่นะครับ ตัวนี้เป็นงาน fret นะครับ fret ทดแทน นี่ครับ หัวเนี่ย น่ากลัวนะครับแบบนี้ เป็นงาน fret อีกหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวทำมาแล้วก็มองไม่ออกหรอกครับ แต่จริงๆภาพนี้มันเป็นภาพที่ปกติคนทำอยากเห็นนะครับ ภาพนี้ เพราะมันเห็นในเรื่องของรายละเอียดการทำงาน เดี๋ยวทางช็อปทำให้ครับ งาน fret ตัวนี้ สบายมากๆครับ แบบนี้ ไม่ต้องห่วงครับ ทำ action ให้ด้วยนะครับอ๋อแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับ nut ตัวนี้ อันนี้คือ nut นะครับเขาเรียกว่า guitar nut nut ตัวนี้ถูกเปลี่ยนมานะครับ เนื่องจากว่าดูระยะนะครับ ระยะด้านนี้เกือบพอดีนะครับ จริงๆมันต้องออกมาอีก เกือบพอดี แต่พอมาดูด้านนี้ นี่ด้านนี้นะครับ ด้าน 1e เนี่ยหายไปเป็นมิลเลยนะครับ ถ้าต้องการความเป๊ะนะครับ ต้องการความสมบูรณ์นะครับ ตัดใส่ใหม่เลยนะครับ เพราะ nut Martin เนี่ยไม่สามารถเอา nut ของกีตาร์ตัวอื่นมาใส่ได้นะครับ จะเป็นความเฉพาะของเขามากๆเลย ถ้าอยากได้ที่มันเป็น custom ของคอนี้จริงๆ มันต้องตัดใส่ใหม่นะครับทำการเฉลี่ยร่องใหม่ ทางช็อปทำได้นะครับ แบบนี้ ก็สำหรับคลิปนี้งานไม่มีอะไรครับ สบายๆ ตัวที่ 4 ครับ fret ตัวที่ 4 Martin รุ่นนี้นะครับ คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ขอบคุณและสวัสดีครับ